ขี้เกียจปฏิบัติก็มัวดัน ก็ไม่ต้องทำสิ ถ้าขี้เกียจให้นึกถึงข้า ข้าทำมาห้าสิบปี อุปัชฌาย์ข้าสอนว่า ถ้าวันไหนยังกินข้าวอยู่ ก็ต้องทำ วันไหนเลิกกินข้าวนั่นแหละ ถึงไม่ต้องทำ หลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นพระเกจิอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและอิทธิปาฏิหาริย์ เรื่องเล่าว่า มีชายคนหนึ่ง ประสบอุบัติเหตุถูกรถชน สาหัสหมดสติไปชั่วขณะ ญาติจึงนำรูปถ่ายหลวงปู่ดูมาวางไว้บนอก พร้อมสวดระลึกถึงท่าน ไม่นานนัก ชายผู้นั้นก็เริ่มหายใจ และฟื้นคืนสติอย่างน่าอัศจรรย์ แพทย์ยังกล่าวว่าเป็นไปไม่ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ หลายคนจึงเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ช่วยให้รอดตายจากวิกฤตนั้นได้อย่างปาฏิหาริย์ในเวลาเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น แท้ที่จริงแล้ว เวลาทุกข์ใจเรื่องอะไร เพียงแค่ระลึกถึงท่านก็มาหาแล้ว